สวัสดีครับผมช่างหนึ่งครับจากตะวันโซล่าเซลล์นะครับวันนี้เราก็มีภารกิจนะครับเป็น solar pumping นะครับ อ่าก็คือเดิมทีเนี่ยลูกค้าใช้เป็นปั๊มไฟฟ้านะครับอยู่แล้วนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับหนึ่งแรงม้านะครับ อ่าในส่วนของค่าไฟนะครับที่สูงขึ้นนะครับลูกค้าก็เลยอ่าอยากประหยัดในส่วนของ อ่าการสูบน้ำทำการเกษตรนะครับก็เลยติดต่อทีมงานตะวันโซล่าเซลล์ของเรานะครับให้ทำการเปลี่ยนปั๊มนะครับให้เป็นปั๊ม ดี ซี brushless นะครับแล้วก็ใช้กับแผงโซล่าเซลล์นะครับตัวนี้ที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นแผง mono ขนาดสี่ร้อยวัตต์นะครับ จำนวนสามแผงนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนปั๊มนะครับลงปั๊มใหม่ให้เรียบร้อยนะครับเป็นปั๊ม ดี ซี brushless เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เหมือนกันครับเทียบเท่าหนึ่งแรงม้าเหมือนกันนะครับ ท่อออก หนึ่งจุดสองห้า นิ้วนะครับ อันนี้ผมลงไปที่ความลึกนะครับสามสิบสองเมตรนะครับบวกปั๊มหนึ่งเมตรก็เป็นสามสิบสามเมตรนะครับ แล้วก็ส่งต่อนะครับจากบ่อบาดาลนะครับ ไปตามท่อนี้นะครับ อีกแปดสิบเมตรนะครับ อ่าอีกแปดสิบเมตรไปยังถังนะครับ สีฟ้านะครับน้ำเงินน้ำเงินข้างหน้านี่ครับขนาด หนึ่งหมื่น ลิตรนะครับ อ่าสูบแล้วก็ใช้ในส่วนของลูกลอยไฟฟ้านะครับเมื่อน้ำเต็มแท้งนะครับก็ให้ลูกลอยไฟฟ้านะครับสั่งให้กรองหยุดการทำงานนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นน้ำก็จะเต็มแล้วก็จะตัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกล่องควบคุมนะครับ ตอนนี้นะครับ เวลาประมาณเกือบสี่โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับวาล์วสวิตช์นะครับ นะครับว่าน้ำก็ยังเต็มท่อดีนะครับ อ่าพุ่งไหลแรงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตู้ควบคุมนะครับปั๊มว่าการใช้งานนะครับยากง่ายนะครับแค่ไหนนะครับอ่าในส่วนของงานโครงสร้างนะครับติดตั้งเรียบร้อยนะครับ อ่าฝังท่อนะครับฝังดินให้เรียบร้อยมีระบบอ่ากาวายก็คือสายดินสายดินให้ด้วยนะครับ เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับอ่าดูเป็นระเบียบสวยงามนะครับ แล้วก็จะมีตู้ควบคุมนะครับที่อยู่ด้านในนะครับ ตอนนี้ก็ สถานะของโวลต์นะครับทำงานปกตินะครับ อ่ามาที่ อาร์ พี เอ็ม นะครับขนาดแดดสี่โมงเย็นก็ได้อ่ารอบมอเตอร์ยังขึ้น สองพันห้าร้อย นะครับ กดอีกทีนึงไปที่แอมป์นะครับตอนนี้กินกระแสอยู่ที่ สี่จุดสอง แอมป์นะครับ แล้วก็วัตต์ที่ผลิตได้นะครับห้าร้อยสองวัตต์นะครับ ส่วนด้านล่างมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีส่วนของ ซ้ายมือนะครับจะเป็น Surge ดี ซี นะครับสำหรับป้องกันในส่วนของฟ้าผ่าหรือการกระชากจากแผงนะครับ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นเบรกเกอร์ ดี ซี สำหรับเปิดปิดระบบนะครับที่จะให้ปั๊มทำงานหรือไม่ให้ปั๊มทำงานนะครับถ้าเราไม่อยากใช้งานนะครับก็เพียงแต่ยกตัวนี้ลงนะครับเบรกเกอร์เอาลงนะครับถ้า เราจะใช้งานนะครับปกติก็ยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ เพียงเท่านี้ครับปั๊มก็จะทำงานให้เราปกตินะครับ สตาร์ทปั๊มให้อัตโนมัติเลยนะครับ สำหรับใครที่ใช้งานไม่เป็นอะไรเลยสักอย่างนะครับไม่ยากเลยนะครับเพียงแต่ท่านยกเบรกเกอร์ on off แค่นั้นได้ก็แสดงว่าใช้งานได้แล้วนะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับท่านไหนที่ อยากจะเปลี่ยนปั๊มนะครับจากไฟฟ้าให้มาเป็นปั๊มโซล่าเซลล์นะครับใช้พลังงานจากแสงแดดนะครับ อ่าหรือหรือแม้แต่กระทั่งใช้กับเครื่องปั่นไฟนะครับสู้ค่าน้ำมันไม่ไหวนะครับเ, เสียงดังนะครับ มีควันมีกลิ่นก็ลองติดต่อสอบถามกับร้านตะวันโซล่าเซลล์ของเราดูกับเบอร์โทรผมช่างหนึ่งครับศูนย์ เก้า หก สอง หก ห้านะครับสอง สี่ หก ห้านะครับ ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษานะครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็ขอสวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการ test ระบบนะครับ สูบน้ำจากบ่อบาดาลนะครับที่ตรงแผงนะครับ มาที่แท้งนี้ก็ ห่างกันอยู่ประมาณแปดสิบเมตรนะครับ โดยถังนี้เป็นถังความจุ หนึ่งหมื่น ลิตรนะครับแล้วก็ใช้เป็นลูกระบบลูกลอยไฟฟ้าในการควบคุมนะครับตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็สถานะของน้ำกำลังไหลปกติ